คนไหนรู้สึกตัวคนนั้นแหละได้เปรียบครูบาว่า
อืม เพราะนั้น keyword สำคัญก็คือว่าคนไหนรู้สึกตัวคนนั้นได้เปรียบ เพราะคนรู้สึกตัวเท่านั้นที่จะหมุนออกจากสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมครับ
ยายมีอะไรถามไหม <laughs>
ลองถามดูได้นะครับ คุณยายช่วยกันครับ ตามสัญญาไงครับ วันนี้เรามาเจอกันละ <laughs> เอาเอาไมค์สักหน่อยครับ
กราบนมัสการท่านครูบาเจ้าค่ะ ก็ฟังไลฟ์อยู่ทุกคืนนะเจ้าค่ะ แต่ว่าที่โยมจะมีอาการอย่างเงี้ย คือมันต้องคอยกดข่มแล้วก็ที่กลัวที่สุดคือมาฟังท่านอาจารย์ไลฟ์ว่าถ้าเราทำโดยไม่ได้อยู่ใกล้ๆครูบาอาจารย์เงี้ยเราก็กลัวเดี๋ยววิปลาสอย่างเงี้ยใช่ไหมเจ้าค่ะ
อ่า
เวลาโยมอย่างเงี้ยโยมต้องกดข่มตัวเองบางทีมันจะแบบปุ๊บปั๊บขึ้นมาอะไรแต่เราก็รีบดูดึงกลับมาอยู่ที่สติอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ถ้าเรามีสติอยู่ไม่มีทางวิปลาส
นั่นน่ะสิค่ะเนี่ยพยายามทำอยู่เมื่อกี้นี่โอ้โหไม่ได้เลยเพราะใหม่ๆถ้าเราอินเข้าไปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อ่า อ่า ให้มีสติ
ให้มีสติ
ทุกขณะเราจะไม่มีทางหลงเลย คนวิปลาสนี้คือคนหลง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คือคนที่เขาหลง
เจ้าค่ะ
หลงเข้าไปใน multiverse ความคิดของตัวเอง
เจ้าค่ะ
อย่างนักปฏิบัติธรรมเห็นไหมที่เราเห็นกันนะ
อืม
เขาจะไปอยู่อีกมุมหนึ่ง มุมของเขา อย่างอย่างเป็นพระนี่ก็จะ วิปลาสไปทาง เห็นเทวดาแล้วก็ว่าตัวเองเป็นคนวิเศษวิโสขึ้นมา
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเราเรามีสติไม่มีทาง ไม่มีทางหลง
นั่นแหละเจ้าค่ะโยมก็ยังต้องพยายามแต่ก็กลัวนะเจ้าค่ะเวลาอยู่บ้านเราทำคนเดียวอะไรเงี้ยเพราะเมื่อก่อนนี่มันจะแบบเมื่อก่อนก็เคยไปที่วัดอย่างเงี้ยมันก็ ไม่รู้ไปเป็นอะไรไปเลยเขาก็บอกไม่รู้เราเป็นอะไรแต่เดี๋ยวนี้ต้องพยายามเนี่ยอย่างกับฟังท่านอาจารย์เมื่อกี้แหมเหมือนมันจะแบบปึ๊บปั๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็รีบมาดึงลมหายใจเข้ามาให้อยู่ที่สติ
อืม
ให้มาอยู่ตรงนี้นะเจ้าค่ะ
ดีแล้ว
เจ้าค่ะ เราจะได้ไม่ต้องกลัวเยอะ เจ้าค่ะสาธุ ให้มาอยู่ตรงนี้นะ ตามสัญญา เจ้าค่ะ ลุงออส ทำเป็นไหม
คนที่เขาวิปลาสเขาเขาไม่เขาขาดสติ ไม่วิปลาส คืออะไรมันเกิดขึ้นเขาเข้าไปยึดเอาเลย แล้วก็เชื่อไปเอง แล้วก็สำคัญไปเอง มันเลยไปเรื่อยไปไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยสุดท้ายก็มั่ว มันก็ลวนไปเลย แต่ถ้าเรามีสติเป็นเพียงผู้ดู สิ่งที่มันเกิดขึ้นเฉยๆเนี่ย ตัวตนของเราที่จะเกิดขึ้นมันก็ไม่มี มันเป็นอย่างนั้น
ครูบาพูดถึงจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งครับเมื่อกี้จับประเด็นได้ ครูบาบอกว่า ถ้าเราเนี่ยสามารถเป็นผู้ดูอยู่เฉยๆได้เนี่ยอันเนี้ยเราจะรอดพ้นจากการอาการวิปลาสไปได้ อยากจะขอครูบาช่วยเมตตาอธิบายเพิ่มเติมหน่อยครับคำว่าดูเฉยๆในความหมายของนักปฏิบัติเนี่ยครับ
อืมนี่ไง น้ำ
ก็ดู ว่า เป็นน้ำ
แต่บางคนล่ะเห็นอะไร
มันเห็นรายละเอียดของสิ่งเหล่านี้ไปทั้งหมดเงี้ยครับ
ก็นั่นแหละ บางคนก็เห็นขวดน้ำขวดเล็ก มีสีฟ้า
ครับ
อันนี้มันก็ขวดน้ำเฉยๆนี่
ก็ดูแค่นี้
ใช่
แล้วก็กลับมาอยู่
อ่า
กับ
คำว่าจะดูเฉยๆได้นี่มันมันไม่ธรรมดานะ
ครับ
ที่จะเป็นผู้ดูเฉยๆส่วนมากเราเห็นแล้วมันจะเข้าไปเลย มันเนียนกิ๊บ เรายังไม่รู้สึกตัวเลย
ครับ
เข้าไปเป็นและสิ่งนั้น
ครับ
พอกินอาหารอร่อยก็ว่า ตัวเองสุขมันก็มีตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้นนะมันไม่รู้สึกตัว พอได้ยินเสียงคนมาด่าคนมาว่าให้มันก็ ทุกข์แล้ว มันเข้าไปยึดเอาโดย โดยไม่รู้สึกตัว เพราะอะไรเพราะมันขาดสติไง แต่ถ้าเรามีสติเรา เราจะเป็นเพียงผู้ดูเฉยๆผู้ดูเฉยๆได้ แล้วก็จะเห็นเรื่องราวนั้นตามความเป็นจริง
ครับ
พอเห็นเรื่องราวเหล่านั้นตามเป็นความเป็นจริงได้มันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ที่มันเดือดร้อนก็เพราะมันไม่เข้าใจเรื่องราว ที่มันเกิดขึ้นที่ตัวเองเข้าไปยึดเอาตามความเป็นจริงมันเลยมีปัญหา มันเลยทุกข์ไง
อืม
นี่แหละ
เพราะนั้นถ้าจับประเด็นสำคัญได้เนี่ยก็ดูแค่ดู
อืม
แต่เราไม่มีอาการปรุงแต่งว่าขวดน้ำขวดนี้เล็กใหญ่สีอะไร เราหยุดแค่กระบวนการแค่ดูว่าเห็นว่านี่คือขวดน้ำ
อืม
แล้วก็วางความคิดวางความปรุงแต่งลงณขณะนั้นเลยเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติที่ตรงจุดไหมครับ
ตรงจุด แค่เป็นผู้เฝ้าสังเกต เรียนรู้กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นภายในจิตของตัวเองภายในใจของตัวเอง ฝึกสติให้มีกำลังเมื่อสติมันมีกำลังแล้วมันจะเห็นชัดเจนในสิ่งที่มันเกิดขึ้น เราจะเห็น เห็นไม่ค้าง เห็นไม่ค้างใจ มันเรามันจะเห็นรอบเลยของสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เกิดขึ้นตามเรื่องราวตามเหตุปัจจัยเท่านั้นแล้วก็ดับสลายไป มันจะเห็นเพียงแค่นั้น มันไม่มีอะไรจริงเลย เราอย่าไปจริงจังกับมันมาก
ปัญหามันอยู่ที่ว่า เราถูกกระบวนการเหล่านี้หล่อหลอมตั้งแต่เราเกิดมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับมันเคยชินกับอาการที่ว่าพอไปเห็นปุ๊บเนี่ย มันจับไปปรุงแต่งทันทีเลยเงี้ยครับครูบา
อ่า ก็มันเป็นธรรมดา มันเป็นธรรมดา มัน
แล้ววิธีการที่จะเบรกการปรุงแต่งตรงนี้ให้ได้นะครับ
ฝึก
ฝึก
ฝึกตัวเองเท่านั้น
ครับ
ฝึกตัวเองให้มันมีสติขึ้นมา ให้มันมีกำลังสติกำลังสมาธิขึ้นมา ถึงจะหยุดสิ่งเหล่านั้นได้
นั้นนั่นหมายความว่าใครกำลังใครก็ตามที่กำลังทำกระบวนการเรียนรู้เหล่านี้ ก็ยังถืออยู่ ถืออยู่ในในในลักษณะของผู้ปฏิบัติที่ ตรงประเด็นเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ไม่ต้องเอาอย่างอื่นเลย
ใช่ ฝึกตัวเองเท่านั้น ต้องฝึกตัวเอง อย่าไปฟังอย่างเดียว
ครับ
ให้ฝึกฝนตัวเองถ้าผู้หวังที่จะพ้นออกจากความเป็นตัวตนของตัวเอง ต้องฝึกตัวเอง ถ้าไม่ฝึกตัวเองไม่มีทางครูบาพูดเลย
ครับ
ไม่มีทาง ถ้าไม่ฝึกฝนตัวเอง ต้องอาศัยฝึกให้ตัวเองมันกำลังสติมันมีกำลังขึ้นมา กำลังสมาธิก็ให้มันมีขึ้นมาเมื่อมันมีกำลังแล้วจิตใจมันฉลาดจะตาย
ครับ
เขาฉลาดจะตายเขาเรียนรู้ของเขาเอง
ครับ
มันจะเห็นรอบเลย เห็นตามความเป็นจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นเห็นขันธ์มันทำงานเองมันจะแยกออกจากขันธ์
อืม
จิตกับขันธ์ก็คนละอันกันเลยทีนี้
ครับ
มันจะเห็นขันธ์ห้าเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงหมุนเวียนดับไปแค่นั้น เราจะประจักษ์ความจริงเลย แต่ว่าต้องสติมีกำลังเท่านั้นถึงจะเห็น
ครับ
ไม่งั้น มันเข้าไปเป็นหมด
อืม
ถ้าสติไม่มีกำลังสติอ่อนมันเข้าไปเป็นหมดทุกอย่าง
ครับ
ความคิดเกิดขึ้นก็เข้าไปเป็น อารมณ์เกิดขึ้นเวทนาเกิดขึ้นก็เข้าไปเป็นเลย เพราะอะไรล่ะ เพราะสติมันไม่มีกำลังสติมันอ่อนมันไม่ทัน
ครับ
นั่นเอง มันเป็นอย่างนั้น
ก็คือไม่ทันกับอาการปรุงแต่งที่มันเกิดขึ้น
ใช่
เพราะฉะนั้นโจทย์สำคัญอีกโจทย์หนึ่งผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักปฏิบัติมาก ครูบาพูดเสมอว่าทำยังไงก็ได้ให้จิตมันมีกำลังขึ้นมา มีวิธีการยังไงบ้างครับที่เราจะสามารถพัฒนาสติของเราเนี่ยให้มันมีกำลังกล้าขึ้นมาครับ
ฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆ
คำถามก็คือฝึกอย่างไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อยู่กับลมนี่แหละอยู่กับลมหายใจเข้าออกเข้าออก อยู่ไปฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆฝึก ฝึกจนหลับอ่ะ
ครับ
ตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับอ่ะ อันนี้สูตรครูบานะ
ครับ
ฝึกตั้งแต่ตื่นนอนจนมันหลับ หลับคาลมไปเลย
ก็คือเอาความรู้สึกมาจับกับลมหายใจเข้าหายใจออก
ใช่ทำอย่างนี้
แค่นี้
ทำอย่างนี้ใช่ทำแค่นี้แหละ
ครับ ครับ
เดี๋ยวมันจะมีกำลังขึ้นมาเอง
ไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะได้อะไรหรือเห็นอะไรเป็นอะไร
ใช่แล้ว
เอาแค่โจทย์ง่ายๆเลยว่าเอาสติมาจับกับลมหายใจเข้าหายใจออกให้ได้พอ เห็นแน่นอน ถึงเป้าหมายแน่นอน
ใช่แล้ว
อันนี้ใช่ไหมครับที่ครูบาอาจารย์ท่านมักจะบอกว่าสร้างเหตุแต่ไม่ต้องหวังผล
ใช่แล้ว ส่วนมากเราจะไปหวังผลแต่ไม่สร้างเหตุไง <laughs>
มันเป็นมันเป็นความหอมหวานนี่ครับครูบาอาจารย์ผมว่านักภาวนานักปฏิบัติทุกคนเนี่ยคาดหวังว่า สักวันหนึ่งเนี่ยเราจะไป ถ้าเป็นภาษาทางโลกก็คือคว้าเอาชัยชนะแห่งภาคปฏิบัติได้หรือคว้าเอาชัยชนะแห่งการแข่งขันในเวทีชีวิตได้นะครับ ผิดไหมครับ
มันไม่ผิด ทุกคนต้องมีเป้าหมายอยู่แล้ว
ครับ
ความคาดหวังนั้น คาดหวังก็ไม่ใช่ไม่ดีนะความคาดหวังก็ดีเหมือนกัน
ครับ
แต่เราอย่าไปเอายึดยึดมัน ให้ถือเอามันเป็นประโยชน์
อืม โอ้ประโยคนี้สำคัญมากนะครับ อย่าไป คาดหวังกับมันแต่ถือเอาประโยชน์
ใช่ถือเอาประโยชน์จากความคาดหวังนั่นแหละ
ครับ
เราได้ประโยชน์จากมัน
ง่ายไหมครับภาคปฏิบัติจริงๆไม่ง่ายไม่ยากใช่ไหมครับ แต่
ผมว่าเป็นคนพูดไม่เก่งนะ
แต่แต่มีข้อมีประเด็นอะไรไหมครับมีประเด็นอะไรอยากถามเพิ่มเติมไหมครับช่วยผมทำมาหากินหน่อยเถอะ
กราบนมัสการครูบาค่ะ คือคือสมมติว่าเราอยู่ในในภาพของฆราวาสเนี่ยค่ะที่ครูบาบอกว่าให้ฝึกดูลมหายใจนี่แหละตั้งแต่เช้าจนเราหลับไปอีกวันนึงก็คือแต่ถ้าสมมติว่าเป็นอย่างเป็นอย่างเป็นสงฆ์เนี่ยเป็นพระภิกษุเนี่ยก็คือเหมือนว่าเหมือนไม่มีก็จะมีกิจของสงฆ์ใช่ไหมคะแต่นี่เราเป็นฆราวาสเราต้องเราต้องมีหน้าที่รับผิดชอบครอบครัว ทำเป็นเป็นแม่บ้านทำเลี้ยงดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีเนี้ย คือบางทีคือตอนนี้ก็ฝึกตรงที่ว่าตื่นเช้ามาก็จะฟังธรรมะของพระอาจารย์ทุกเช้าให้เป็นจิตให้เราคุ้นชิน
อ่า
กับสิ่งที่เหมือนว่าให้จิตมันมันจำว่าเราต้องทำอย่างเงี้ยและข่าวนี่ส่วนมากจะไม่ค่อยรู้เรื่องเขาพูดเรื่องข่าวอะไรอย่างเงี้ยจะไม่รู้อะไรเลย
อืม
ก็ก็จะไป ไปคุยกับคนอื่นแทบจะไม่รู้เรื่องแต่ก็พยายามว่าเราก็เข้าใจว่าหนทางเนี้ยเราจะไม่ทิ้งหนทางนี้คือเรารู้แล้วว่าหนทางนี้เป็นประโยชน์กับเรา
อืม
เราก็สามารถที่ต้องเดินคนเดียวนี่แหละไม่มีใครมาช่วยเราได้ ทีนี้ว่าฝึก ฝึกก็คือเหมือนการดูลมหายใจบางครั้งขนาด ขับรถเนี่ยก็ยังฟังทำได้ โอ้เป็นห้าหกปีแล้วนะคะอยู่ในรถเนี่ย พอฟังวนไปวนมาบางทีขนาดเปิดทุกวันฟังทุกวันบางครั้งคือเหมือนว่าเราไม่รู้ว่าจิตเราอ่ะมันเผลอไปตอนไหนบางช็อตว่าเอ้าพระอาจารย์พูดตรงนี้ด้วยเหรอคือเราเปิดมาห้าปีทำไมเราไม่ได้ยินตรงนี้นึกออกไหมคะทั้งอยู่ในรถในรถนี่จะไม่มีเพลงฟัง
อืม อืม
จะเปิดพอเวลาเวลาออกไปข้างนอกจะมีแต่ไอ้นี่ของพระอาจารย์เท่านั้นที่ฟังบางครั้งเอ๊ะเราฟังมาตั้งสี่ห้าปีพระอาจารย์พูดตรงนี้ด้วยเหรอ คือบางทีเราเหมือนแบบเราฟังแต่ทำไมจิตเรามันไม่ได้เราได้จดจ่อแต่ว่าเราต้องขับรถใช่ไหมคะ ทีนี้บางครั้งเวลาเราเรานิ่งเรานิ่งแล้วเรากำหนดลมหายใจอยู่ที่กับลมหายใจที่พระอาจารย์สอนหรือครูบาสอนทุกทุกทุกท่านที่สอนเนี่ยนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่า มันเป็นบางครั้งที่ว่าเวลาจิตมันนั้นเราจะเห็นลมมันละเอียด แล้วมันจะเบา ถูกต้องไหมคะครูบา
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะแต่ว่าก็ไม่เคยจะทิ้งนะคะ
อ่า
ก็รู้ว่าหนทางนี้เป็นหนทางเดียวที่จะนำเราไปสู่ไปสู่สิ่งที่ดีสำหรับเราและเราก็จะยึดมั่นว่า เราขอเดินทางนี้ ไม่ว่าเราจะมาไม่เกิดกี่ภพกี่ชาติถ้าเราได้เป็นมนุษย์เราจะจะขออยู่หนทางนี้ได้ได้พบคำสอนของพระพุทธเจ้า อันนี้เป็นความเข้าใจของเราที่ตั้งมั่นแบบที่เราเราแต่ว่าเราตั้งมั่นค่ะ เราตั้งมั่นที่จะเป็นแบบนี้และเราก็จะต้องปฏิบัติให้ได้อย่างนี้ พยายามรักษาศีลให้มันเป็นนิจจศีลอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือฝึกช่วงหลังมานี้คือฝึกตัวเองก็ค่อนข้าง ค่อนข้างจะให้มันเป็นนิจจะ แต่มันก็มีขาดบ้าง มันก็ไม่ได้เต็มทุกวันแต่ก็เราก็พยายามว่าหนทางนี้แต่การดูลมหายใจนี่หมายความว่าเรานอนเนี่ย เราก็สามารถที่จะดูลมได้ในอิริยาบถที่เรานอนนั่งอะไรได้หมดใช่ไหมคะ
ใช่ได้ทุกอิริยาบถ
ได้ทุกอิริยาบถ
แม้จะเข้าห้องน้ำอยู่เราก็ดูลมได้ ได้ทุกอิริยาบถเลย
คือที่ว่าฝึกดูลมนี่คือให้มันให้มันคุ้นชินว่าบางทีถ้ามันคุ้นชินเนี่ยไม่ไม่ทราบว่าตัวเองเราเราไม่รู้ว่าจุดนี้คือใช่ไหมอะไรเงี้ยค่ะบางทีลมมันจะออกมาแรงมากแล้วมันจะละเอียดแล้วมันก็รู้สึกตัวเบาอะไรเงี้ย
อ่า
มันถูกต้องไหมคะ
ถูกถูกถูกต้อง
อ๋อ
ถูก มีอะไรอีกไหม
แต่รู้สึกว่าถ้าเรายอมรับทุกสิ่งที่ถ้าเรายอมรับ ความจริงอะ ทุกอย่างมันก็จะจะเบา เราจะไม่ยึดเราไม่ยึดกับอะไรคือเหมือนว่าพอเราพอเราอายุมากขึ้นเราจะรู้สึกว่าที่เราใช้ชีวิตมาเมื่อสิบยี่สิบปีที่แล้วมันมันไม่ใช่มันผิด
การอ่า อ่า
พอมันผิดปุ๊บเหมือนว่าเราแก่ขึ้นแล้วเรารู้สึกว่า ประสบการณ์การเรียนรู้ของเรามันทำให้เรามาถึงวันนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราเบา เราเบาขึ้นเยอะเราจะรู้ด้วยตัวของเราเองคนอื่นจะไม่มารู้กับเรา
อ่า
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
คือมันเหมือนกับว่าทำอ่ะมันจะต้องรู้ได้เฉพาะตนถูกไหมคะ อ๋อ สาธุค่ะ
ฝึกไปเรื่อยๆอย่าทิ้งนั่นแหละดีแล้วสุดยอดแล้ว คนบนล้านโลก คนคนบนโลกเป็นล้านเป็นล้านเป็นล้านน้อยคนมากที่จะหันมาฝึกฝนตัวเอง มาประพฤติปฏิบัติรักษาศีลภาวนา น้อยคนมาก นั่นแหละดีแล้ว
กราบนมัสการค่ะ คืออยากสอบถามนะคะว่าถ้าเราระหว่างที่ทำงาน เรามีความรับผิดชอบในการทำงาน แล้วเราจะฝึกจิตระหว่างทำงานเราจะทำยังไงคะ
เราต้องแยกให้ออกด้วยเวลาทำงานเราก็ทำไป เมื่อเวลาเราว่างจากงาน นั่นแหละ เวลาที่เราจะได้ฝึกฝนตัวเอง อาศัยช่วงนั้นแหละฝึกฝนเรา อย่างดูลมหายใจเราก็ต้องอาศัยช่วงที่เราว่างจากงานก่อน เราต้องแยกให้ออก
ก็คือต้องแยกระหว่างกิจกรรมหรืองานที่เรารับผิดชอบ แล้วคือหลังจากนั้น
ใช่ใช่
ในวันในช่วงจังหวะที่เราว่าง
ใช่
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเขาไล่ออกนะไปดูลมตอน <laughs> มันนึกไม่ออกไง <laughs> ทำงานจะพิมพ์อะไรวะ <laughs> เราต้องแยกให้ออกเวลาทำงานเราก็ทำไปเพราะเรายังใช้ชีวิตอยู่ทางโลกอยู่ไง ส่วนหลังจากว่างจากงานนั่นแหละเราค่อยทำ อาศัยฝึก
ครับครูบา ไหนๆก็พูดถึงเรื่องการปฏิบัติภาวนาถือว่าเข้มข้นนะครับวันนี้ เข้มข้นเลยทีเดียวแล้วครับ
ใส่คอฟฟี่เมทเยอะ
ใส่คอฟฟี่เมทเยอะ อยากจะขอความเมตตาครูบาหน่อยได้ไหมครับว่าด้วยประสบการณ์ของพระครูบา ในการฝึกที่ผ่านมาทั้งหมดอะ จุดไหนที่เป็นจุดอันตรายที่สุดสำหรับนักภาวนาครับ
จุดไหนเลยที่จะเป็นจุดอันตรายของนักภาวนา
ครับ
พูดยังไงล่ะ จุดไหนที่เป็นจุดอันตรายก็จุดที่ถือตัวถือตนนั่นแหละ จุดที่สำคัญตัวเองว่าตนเองรู้แล้วนั่นแหละ
อืม
นี่จุดอันตรายเลย
ครับ
ของนักภาวนา เรารู้แล้ว เรารู้แล้ว เรารู้จักแล้วอย่างเงี้ยมันอันตรายมาก
ครับ
แล้วมันจะมองไม่เห็นหัวครูบาอาจารย์เลยทีนี้
อืม
จะมองไม่เห็นพระสงฆ์
ครับ
จะย่ำยี จนไปถึงพระพุทธเจ้ามันจะเหนือกว่า
อืม
มันจะเหนือกว่าใครคือความสำคัญตัว พอนักปฏิบัติปฏิบัติไปแล้วช่วงหนึ่งมันจะว่าง แล้วมันก็จะเกิดความสำคัญเข้าข้างตัวเอง
ครับ
ชมตัวเองไม่มีคนชมก็ชมตัวเอง ว่าเราดีเราเก่ง เรารู้แล้วเราเห็นแล้ว เนี่ยมันจะมอง มันจะสามารถเหยียบย่ำพระสงฆ์ได้เลย พระด้วยกันก็จะเหยียบย่ำกันได้เราเหนือกว่านี่เห็นไหม
ครับ
มันอันตราย คือเขาหลงเขาหลง
ครับ
ช่วงเป็นช่วงหลง นั่นแหละ ให้เรารู้สึกตัว ให้เราเห็นความ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ ถ้าถ้าเรารู้สึกตัวมีสติ ถ้าเรามีสติอยู่ ถ้ามันเกิดขึ้นเราจะรู้สึกตัวได้ไป
อืม
แต่ครูบาเชื่อว่าถ้าคนเดินทางนี่ แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เขาจะแก้ไขของเขาเองได้ ถ้ามีครูบาอาจารย์อยู่ด้วย ก็ยิ่งดี เขาจะแก้ไขตัวเขาเองได้
จุดสำคัญมันมันมันอยู่ที่ว่า มันไม่รู้ตัวสิครับว่ามันหลงอะครับ
ฮะ ถึงต้องมีครูบาอาจารย์ไง
ครับ
ใช่ไหม ถึงต้องมีครูบาอาจารย์ ถึงต้องมีครูบาอาจารย์คอยแหย่
อืม
คอยเอาไม้จิ้มตูดให้มันรู้สึกตัวไง
ครับ
ครูบาอาจารย์นี่สำคัญมากครูบาอาจารย์
เพราะฉะนั้นทุกย่างก้าวของปฏิบัติเนี่ย ทุกย่างก้าวของนักปฏิบัติเนี่ยจะห่างจากครูบาอาจารย์ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
เราต้องอาศัยผู้ที่ท่านเดินทางมาก่อน เราไม่ใช่สัพพัญญู
ครับ
เหมือนพระพุทธเจ้า เราเป็นสาวก เราก็ต้องใส่อาศัยผู้ที่ท่านเดินทางก่อน
อืม ครับ
คอยชี้ทางเรา เพราะท่านจะรู้เหมือนเหมือนครูบาอาจารย์นี่เหมือนท่านอยู่บนยอดเขา มองจากเราเปรียบเสมือนคนที่กำลังไต่เขาขึ้นไปอยู่บนยอด
อืม
ถ้ามันเขวออกจากทางท่านก็จะเห็น
ครับ
นั่นถึงสำคัญในครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์สำคัญมากๆเลย เพราะท่านเดินทางมาก่อนเรา ท่านจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
ก็ เมื่อพูดถึง ความสำคัญของครูบาอาจารย์อีกครับพระพระครูบา บางกลุ่มเนี่ยนักปฏิบัติบางกลุ่มเนี่ยกลัวมากเลยกลัวพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือกลัวพระเงี้ยครับ
อืม
แต่อยากปฏิบัติไม่กล้าถาม
อ่า
เพราะกลัว เราจะแก้ความรู้สึกนี้ยังไงครับ
อ่า แก้ความรู้สึกยังไงอะไรก็ให้เราเข้าไปถามท่านเลย <laughs> ครูบาก็เคยเป็นนะเมื่อก่อน ก่อนจะไปพูดกับพระอาจารย์นี่ต้องคิดแล้วไต่ตอง เอ้เราจะพูดไปยังไงต้องไต่ตองให้ดีก่อน พอไต่ตองไปไต่ตองมาขี้เกียจไปถาม ไม่ไปถามเลย <laughs> รอท่านฟังรอฟังท่านพูดเราแล้วค่อยไปจับเอาประเด็นที่ท่านพูด
อืม
แต่ถ้าเราไม่ไม่ถามเลยก็ไม่ได้
ครับ
เราต้องถามท่าน เราติดยังไง มันจะค่อยพัฒนาไวพัฒนาการไว
อืม
อายครูไม่ได้อะไรนะไม่ได้
อายครูไม่รู้วิชา
อ่านั่นแหละ
อายครูบาไม่ได้ความรู้นะครับ
<laughs>
เอาพี่นายเอาสักคำถามไหมครับ